โอเคนะฮะทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาทำบัคพระดา เอ้ยวันนี้เราจะมาทำบัคพระนะฮะบัคพระดาบใหญ่กับบัคพระหมัดนะฮะ โอเคมาดูกันนะฮะว่าทำยังไงขั้นแรกนะฮะแปลงเป็นพระก็ได้เอ้ยแปลงเป็นพระนะฮะ จะเป็นพระตื่นหรือพระปกติก็ได้นะ หลังจากนั้นก็กดกลับร่าง พร้อมกับกดดาบนะแต่เมื่อกี้มันไม่ติด เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ มันต้องติดนะโอเค ฟึบ เนี่ยติดละ โอเคนี่ฮะ บักดาบใหญ่ บักดาบใหญ่นะบักดาบใหญ่ โอเคมัน ข้อดีของมันก็คือมันจะตีเป็นวงกว้างนะทำให้มีประโยชน์ในการฟาร์ม โอเค ส่วน ส่วนไอ้เจ้าบักหมัดเนี่ยมันก็เหมือนกันเลยนะ โอเค ปุ๊บ โอเค ไอ้เจ้าบักหมัดเนี่ยมันก็จะระยะโจมตีไกลขึ้นนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอแป๊บ มันไม่เข้าจังหวะกันฮะ โอเค มาไม่รู้ว่าได้หรือยัง โอเคยังไม่ได้ โอ้ย fake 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 นะฮะ fake โอเค เอ้ากดผิดโอ้ยมอนเวน ปึ๊บ โอเคยังไม่ได้ยังไม่เข้าจังหวะ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงรอให้มันเข้าจังหวะแป๊บนึงนะฮะแป๊บเดียวจริงๆนะฮะ โอเครอให้มันเข้าจังหวะ ใช่ไหม ไป มาไม่รู้ว่าเข้าจังหวะหรือยังนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจซะด้วยสิ โอเค มันก็ยังไม่ติดนะฮะเดี๋ยวแป๊บ มา รอบนี้ มาเอา ไป ไปมา รอบนี้จะพร้อมกันอย่างมากนะโอเคโอเคทำได้ละ โอเคระยะมันก็จะไกลขึ้นนะเนี่ย เนี่ยระยะมันจะไกลขึ้นข้อดีของมันฮะมันก็จะเหมือนบักดาบใหญ่นะฮะบักดาบใหญ่นะมันก็จะเหมือนกัน โอเค โอเคการฟาร์มก็จะง่ายขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มให้ดูเลยโอเคเนี่ย วงมันก็จะกว้างขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้ฟาร์มง่ายขึ้นฮะ โอเคแต่อาจจะไม่เท่าดาบนะ ส่วนหมัดมันก็ทำได้ทุกหมัดเลยนะฮะดาบก็เหมือนกันนะฮะทำได้ทุกดาบสามารถทำมาฟาร์มได้เลยนะฮะ easy นะสายฟรีถูกใจสิ่งนี้นะแต่สายเติมก็ทำได้นะทำได้ทุกคน โอเคนะแค่ดูคลิปผมทำได้ทุกคนเลย